นะครับพบกับ Teso สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ มาพบกับผมใน อี พี ที่สองนะครับ นี่นะครับ อี พี ที่สอง นี่ผมก็เอาอันนี้มาขายอยู่นะครับชิปเอาแวมไพร์มาขาย ฮ่า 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 ว้าว เยอะมาก อืมรวยมากครับทุกคนรวยมาก ว้าว ต้องไปเอาอีกแล้ว เอาอีก เอาอีก หกร้อยแปดสิบตอนเนี้ย แต่ผมจะไปซื้อปืนก่อน ฮะ ใครมันสะสาย โอ้โห ไม่ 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 ใครดื้อกันแน่อืมเออ ดูสักทีบ้างสิวะ อ่า
เอาเลยเอาเลย
เออเจ๋ง นี่ฮะผมจะเอา ผมไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ผมจะเอาขวานมาขาย ชึบชึบ เอ้ย ไม่ดีกว่าทุกคน เดี๋ยว ผมเอา ชึบผมเอานี้มาขาย ผมเอานี้มาขายแทนดีกว่า หรือ เอาอันนี้ เอ้ย ไม่เอา ไม่ต้องเอาอันนี้ขายหรอก อันนี้ขาย โอ้ที่สามสิบ ว้าว ผมจะเอาอันนี้เก็บใส่กระเป๋า เออ ผ้าพันแผลอ๋อโอเค ว้าว อืม ใส่แบบนี้โอ้ยค้างค้าง นี่คืนอะไร อ๋อ ไม่มีคืนหรอก ชึบ ชึบ ไอชึบเอามาวาง ไป ตอนนี้เหลือห้าร้อยเก้าสิบโอ้ยทำไมมันรวยแบบนี้วะ เดี๋ยว เฮ้ยอ๋อไม่ไม่เป็นไร เก็บ โอ้ยดูทุกคนเก้าสิบ ว้าว ว้าวว้าวว้าวกระโดดเด้งดึงเด้งดึงผมดีใจมากครับทุกคน ดีใจมาก เออวะ ผมไม่จำเป็นต้องซื้ออีกก็ได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างผมมันคนรวย ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนผมนี่มันรวยจริงๆ ผมนี่มันรวยจริงๆว้าว เอ๊ะ ชึบ ชึบไอ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ซื้ออันนี้ดีกว่า มันก็น่าซื้ออยู่นะซื้อไปสักหนึ่งอันแล้วกัน ไม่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 ดีกว่าซื้อนี้ ชุด ยาฮู ไป ชึบ ชึบ คืออะไรคือซอมบี้เหรอ ว้าว จ้า ว้าวล้าน ว้าว ว้าว โอ้อะไรกลางคืนเหรอ ฮ่าฮ่ากลางคืนอะไรอิสระ อ่า ไปดีกว่า ไป โอ้คือมาป่า โอ้ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวทุกคน เนี่ยอะไรเนี่ยผมเนี่ยมันโคตรรวยเลย อย่างนี้ผมก็เป็นคนรวยเลยสิ อย่างนี้ผมก็เป็นคนรวยเลยสิทุกคน ต่อเลยนะครับเมา หวานหวานนะ บลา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 กู บลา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 เออดินแดงกูลิโกลิโกแดงมีแดงโกมีแดงโก มีแดงโกลิโกลิโกแดงมีแดงโกผมนี่มันโคตรรวยเลยทุกคน วันไหนวันไหนผมก็ได้ตังตาตลอด ผมเนี่ยมันสุดยอดจริงๆว้าว มาดูมานับกันสี่ ห้ามาดูซอกๆกันนะครับ ไม่มี ห้าห้าแล้วไปดูข้างนอกดีกว่าผมเห็นเมื่อกี้ ห้าแล้วหก อุ้ย จะกระสิบแล้ว หกแล้ว หกแล้ว เจ็ด อุ้ย เจ็ดแล้วแปด เก้า ก็เร็วก็เร็ว นี่มันโผล่มาสิบตัวเรื่องเหรอ ก็เร็วสิบว้าว ว้าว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  มีสิบตัวครับทุกคนขาย อ่า จ้า ว้าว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  ว้า เก็บอีก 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 เก็บอีกว้าว ผมเนี่ยมันโคตรรวยจัด ว้าวผมซื้อกระสุนอีกดีกว่า ว้าว ทุกคนคิดว่าผมรวยไหมคอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยนะ เพราะว่าผมคิดว่าผมตัวเองรวยมาก ว้าว อุ้ยมันยังไม่มันยังใช้ไม่หมดด้วยซ้ำเลย ว้าว อุ้ยอันนี้ยี่สิบห้าบาทอุ้ย เฮ้ยยี่สิบห้าบาท ก็เป็นห้าสิบเออ หนึ่งสองเยว ว้าวแกเป็นใครวะไม่รู้จักแก แกไปจากชีวิตฉันแต่แล้ว ชีวิต นะฮะ เลือกกระสุนมาหนึ่งอัน ต่อเติมเข้าไปซะ ตอนนี้ก็ต่อเติมเข้าไปซะ กระสุนมีหนึ่งร้อยเหรอ ไม่มี วายเหลือเก้าสิบเก้านัด อ๋อ อืม ชึบ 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 ซื้ออีก นี่รวยผมรวยไม่เป็นไรผมรวยเกิน ซื้ออีก พอสามอันพอพอพอมันจะหมดแล้ว พอแล้วพอแล้ว <laughs> สี่ร้อยเก้าเก้าเฮ้ยสี่สี่ร้อยเก้าสิบห้าโอ้โหจะไม่จะมันจะไปหมดได้ไง โอ้โหคนนี้ก็เวอร์เกินว่ามันจะหมดง่ายขนาดนั้น ชึบ เชือก ชึบ เชือก ชึบ ชึบ โอ้ย ชึบ เฮ้ยผมไปซื้อยาอีกดีกว่าทุกคน ผมเงินเนี่ย ร้อยเออมันเป็นอะไรวะ ช่างเลยทุกคน ช่างหัวมัน เราไปกันต่อ เราจะไปกันต่อ เราจะซื้อเสียขวดเลยนะครับ สี่ขวดเลย จะซื้อสี่ขวดเลยนะครับไป เก็บ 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 อุ้ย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  ผมจะพา กันไปเลยนะครับเอ้ยไม่ดีกว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งผมยังไม่ไปตอนนี้ เพราะว่าผมจะซื้ออีกยังไงล่ะ รู้ไหมทำไมผมซื้ออีกเพราะผมรวยเกินยังไงล่ะผมรวยมากจะซื้ออะไรก็ได้เลยที่ผมต้องการ ชึบไป จะซื้ออะไรก็ได้อะที่ผมต้องการ ใช่ไหมทุกคน ผมซื้ออะไรก็ได้ที่ผมต้องการ ที่เหลือผมก็จะซื้อถ่านหมดเลยนะครับ บลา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  อ๊บบลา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 อีนางโกเลโกเลโกนางมีนางโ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 งเลโงเลโงนางมีนางโงมีนางโงมีนางเอาผมก็นึกว่าตอนคือแล้ว ชึบ อ่าเฮ้ยตอนขึ้น ขึ้นอะไรอะทุกคน วะ สวยดีสวยดีผมจะตายเร็ว ผมอยากจะตายเร็วผมคิดว่าผมจะไม่มีทางอยู่รอดที่นี่ได้ น้ำมันงูใช่ไหม เออเอาน้ำมันงูออกอันหนึ่งเหรอ เดี๋ยวได้ได้ น้ำมันงูออกอันหนึ่ง แล้วเก็บอันนี้โอเค ไปไป ผมว่าผมไม่ต้องจำเป็นก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ผมรวย ผมรวย เนี่ยผมรวย เข้าใจคำว่ารวยไหมผมแต่ผมรวย ชึบ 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 ไป แวมไพร์มันเกิดอะไรตรงเนี้ย ไหนวะ ชึบ